ดังได้เพราะแม่เป็นพระเอกตั้งแต่อายุแค่ 16 บ้านใหม่ น้องทิกเกอร์ โกยค่าตัวหลักล้าน เก็บความลับของแม่ไว้ 4 ปี ไม่ยอมบอกให้ใครรู้ ทำเอาสาวๆเพ้อกันทั่วบ้านทั่วเมือง กับการปรากฏตัวของน้องทิกเกอร์ อาชิระ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนวัย 17 ปี ของคุณแม่นิโคเทริโอ และคุณพ่อแมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม ที่ก่อนหน้านี้ได้เผยโฉมเต็มๆ โชว์ความสามารถร้องเพลง Never Enough เป็นนักร้องหลังกำแพงให้คุณแม่นิโค ในรายการร้องข้ามกำแพงที่ออนแอร์ไปก็ทำเอาชื่อของน้องทิกเกอร์ ถูกพูดถึงหนักมาก ทั้งเรื่องความหล่อเหลาเอาการ งานดีและความสามารถที่เก่งได้คุณพ่อคุณแม่มาเต็มๆ แบบเรียกได้เต็มปากว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นของแท้ งานนี้สาวๆ พากันแห่เข้าไปติดตามน้องทิกเกอร์ และยื่นใบสมัครเป็นลูกสะใภ้คุณแม่นิโค และคุณพ่อแมวกันล้นหลาม จนล่าสุดคุณพ่อคนเก่ง แมวจิรศักดิ์ถึงกับงง ต้องโพสต์อินสตาแกรมเรื่องนี้สักหน่อย โดยโพสต์แรกเป็นการโพสต์ชมความสามารถของลูกชาย และอดีตภรรยา และตอนนี้เองน้องทิกเกอร์ก็ได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกอย่างเต็มตัวแล้วด้วย และอย่างที่หลายคนทราบดีว่าเมื่อก่อนที่คุณแม่นิโคจะได้ครองโสดมาจนถึงปัจจุบันนั้น คุณแม่นิกกี้เคยคบหากับพระเอกรุ่นใหญ่ อย่างพี่หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์มาก่อน และน้องทิกเกอร์เองก็ได้สนิทสนมกับคุณหนุ่มมากๆ แต่พอถึงวันที่ทั้งสองเลิกกันนั้น ดูเหมือนจะไม่ได้จบลงด้วยดี เพราะทั้งสองได้ออกมาพูดในสิ่งที่อีกฝ่าย ต้องเจอแบบหนังคนละม้วนเลยก็ว่าได้ และตอนนี้เองน้องทิกเกอร์เผลอแป๊บเดียว น้องทิกเกอร์ อชิระ ลูกชายสุดหล่อของคุณแม่หน้าเด็ก นิโคเทริโอ ก็โตเป็นหนุ่มแล้ว เรียกได้ว่าเติบโตสมวัย แถมยังหน้าตาดีได้คุณแม่นิโค และคุณพ่อแมวจิรศักดิ์ปานพุ่มมาแบบเป๊ะๆ แถมยังเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นอีกด้วย เพราะน้องทิกเกอร์ชื่นชอบและมีความสามารถด้านดนตรี ปัจจุบันน้องทิกเกอร์เข้าวัย 16 ปี แถมมีความสูงโดดเด่นถึง 180 เซนติเมตร ล่าสุดแฟนๆ ว่าที่สะใภ้ทิพย์แห่ถูกอกถูกใจ ภาพของน้องทิกเกอร์ถ่ายแบบเดี่ยวขึ้นปกนิตยสารลิปส์ครั้งแรก และกำลังจะมีการวางจำหน่าย เรียกได้ว่าออร่าความหล่อ damage กระแทกใจเต็มๆ อนาคตพระเอกอยู่ไม่ไกลเลยล่ะค่ะ